โอเคฮะกล่าวสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ FourthJTR Channel เองนะฮะ ตอนนี้นะฮะเราก็มีกันในเกม Minecraft กันอีกเช่นเคยนะฮะเราวันนี้เรามาอยู่กันใน Minecraft เอาชีวิตรอดนะครับในโปรเจกต์ของโฟร์เองนะฮะชื่อโปรเจกต์ว่า Minecraft JTR World Survival เองนะ เป็นโปรเจกต์เอาชีวิตรอดเนาะ part ที่ 2 จะเป็นไงเราไปดูกันเลย โอเคฮะ เดี๋ยว เราจะลงไปเดี๋ยว นี้เรามาเปิดคลิป <laughs> ข้างบนปราสาทกันเลยทีเดียวนะครับ คืออันนี้เราก็อยู่ที่หมู่บ้านนะ อะเด๋ หมู่บ้านมันเปลี่ยนไปเนี่ย ทำไมมีคนเพิ่มมาอีก คือเพิ่งเข้าหมดอะไรแมปมานะ ก็คือ เฮ้ย คนเพิ่มขึ้น มันเป็นเพราะอะไรหรืออะไรก็ ต้องรอติดตามดูแล้วกันเนาะ เฮ้ย คนเยอะเนี่ย คนเดิมๆที่อยู่แถวหมู่บ้านนี่ไปไหนนะ ไปไหนหมดเนี่ย น่าจะต้องมีสิ แล้วเราก็เลือกไม่ถูกว่าเราเอาผู้หญิง คนดี ถ้าเอาไปเขาก็จะเป็นครูใช่ไหม ยอมผมเป็นสีขาว ไม่มีกระรอกด้วย กระรอก หวัดดีหวัดดีเจ้ากระรอก ว่าไงงับ ไม่มีอะไรหรอกนะ โอเค เดี๋ยว ขอทำการ หา ไม่อยากหาผู้หญิงใหม่อ่ะ คือจริง part ที่แล้วเรามีผู้หญิงที่เราต้องการแล้วใช่ไหมแต่คือ มาอีกครั้งกับการแบบว่า หาผู้หญิงใหม่ แล้วผู้หญิงเต็มเซิร์ฟไปหมดเลยดูดิ โอ้ อะไรจะขนาดนั้น แล้วคือขนมปังเราหายไปไหน อ้อ อาหารของเราอยู่นี่นี่เอง ทอชเรายังไม่มี เดี๋ยวค่อยทำนะ ทอชคือแบบใช้สิ้นเปลืองมากเลยอะ ใช่ไหม ทอชใช้แบบสิ้นเปลืองมาก คนผู้หญิงเนี่ย เขาผู้หญิงแถวนี้เยอะนะแต่ว่า ลิจ้า มีผู้หญิงคน มันจะมี ผู้หญิงแถวนี้มีไหม ไม่ฮะ มันแถวนี้ก็จะมีเหมือน อันนี้แถวจุดเกิดของเราใช่ไหม จุดเกิดของเราอยู่ตรงนี้นะ จุดเกิดของเรา ไม่มีอะไร อันนี้อะไรเนี่ย เจ้าหมี เจ้าหมีมันทำอะไรเนี่ยนะ โอ้ เจ้าหมีสีน้ำตาล เราต้องช่วยเจ้าหมีขึ้นมาก่อน นะเข้ามาเร็วเจ้าหมี หวังว่านายไม่ทำร้ายเรานะ ฉันช่วยนายสุดฝีมือแล้วนะ นายไม่ขึ้นมานี่คือแบบ เราจะงงแล้วนะ เราช่วยสุดฝีมือแล้วนะนาย น่ะสุดท้ายนายก็ขึ้นมาได้เฮ้ยสวัสดีครับคุณคือแม่ชีใช่ไหม สวัสดี สวัสดี สวัสดีจ้าฉันคือแม่ชีนะ ฉันก็อยู่แถวหมู่บ้านนี้เนี่ย ฉัน ทำพิธีแบบพวกศาสนาคริสต์น่ะ อ๋อโอเคครับ ไปก่อนโอเคจ้า โอเคเรามาแถวไหนกันอีกดีเนี่ย รู้สึกแถวนี้มันดูแบบ งงๆเฮ้ย ทีนี้ยังมีผู้ชายคนนี้คือเขามาอยู่ตรงนี้กันหมดเลยเหรอ เขาออกมาจากหมู่บ้านนะทุกคนครับ คือเพิ่งเห็นหมู่บ้านตรงนี้แล้วมันรู้สึกตอนนี้มันน่าสร้างบ้านมากเลยนะครับ นะครับนะครับ ตรงนี้น่าสร้างบ้านมากเลยครับทุกคนครับนะนี่เลย นะครับ โอเคมันจะน่าสร้างแบบนี้แหละ แล้วนี่มันโล่งมากเลยอ่ะมัน เหมือนพวกไม่มีอะไรทำแล้วมาเดินแบบเดินเล่นอ่ะ จริง เราสัมผัสได้นี่อะไร โอ้ยนกอันนี้นกฮูกใช่เปล่า สวัสดีจ้าเป็นนกฮูกหรือเปล่าเนี่ย เฮ้ย ทุกคนครับเราจะท็อปไปไหนเนี่ยเราเจอหมู่บ้านทั้งสองที่เลยเหรอ Oh my gosh คือแบบ เกินไปอ่ะคือแบบ โอเคครับทุกคนโอเคเรากลับมาเล่นละ <laughs> เมื่อกี้สต็อกนานมากโอเค แล้วตอนนี้เราก็หิว อีกแล้วไม่รู้ทำไมว่ากินอาหารบ่อยอะไรขนาดนั้น โอเคเดี๋ยวขอกินก่อน ว่าไงพี่เขียว เราเจอพี่เขียวด้วยเหรอทุกคน เราจะไปที่หมู่บ้านกันดีปะ เพราะว่าเราก็มาอีกฝั่งแล้ว หรือว่าการสู้กับพี่เขียวนี่มันอันตรายสุดๆเลยนะเนี่ย โอ้ my god อันตราย อ๋อ นี่ เกือบไม่ทัน ใจวายอะถ้าสู้กับพี่ เขียวแบบนี้นะ โอ้ยพี่เขียวแบบว่า อันตรายมากเลย ก็พยายามซ่อนอยู่ในน้ำให้พี่เขียวอยู่กลางน้ำอ่ะจะดีมากเลย มาสิ พี่ creeper creeper เจ๊ พี่คลิปพีเปอร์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  เยี่ยม โอเค เราได้ อ้อยมาใช่ปะ เฮ้ยมันดีมากเลยอะ เฮ้ยเราสามารถเอาไปทำแบบ เอ้า แล้วเราได้แบบนี้เฉย เฮ้ยมันเท่ดีจังเลย แล้วเราเจอหมู่บ้านอีกแล้ว แล้วก็เจอ น้องหมา น้องหมาอีกแล้วทุกคนครับ เราเจอหมู่บ้านที่สองที่เลยเหรอ เดี๋ยวนะ โอเคนะครับ ก็ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่ ตรงนี้นั่นเอง เรามาเจอหมู่บ้านเก่าเป็นที่เรียบร้อยละเดินทางมาไกลมากเพราะว่า อยู่ไกลกันเหลือเกินนะทุกคนครับ ไม่ต้องเข้าใจแล้วก็ MINECRAFT ตอนนี้แหลกมาก <laughs> มันแหลกอะไรวะเนี่ย อุ้ย ผู้หญิงคนนี้ สวยจังเลยเธอ ตาสีชมพูด้วย เฮ้ย เราอยากได้เธอเป็นแฟนมากเลย ดีครับ คุณคือ ชื่ออะไร คุณไม่มีชื่อกันเลยใช่ไหมเนี่ย ทำไมพวกคุณไปอยู่ในคอกเหมือนวัวอย่างนั้นล่ะ พวกคุณเป็นวัวกันหรือไง โอ้ my gosh เราต้องบอกคนลาคนแถวนี้ก่อนสินะ ใช่ปะ โอ้ย แล้วคนไหนก็ไม่บอกเขาเนี่ย ไม่บอกเขาอีกอ่ะ น่าจะประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับ เนี่ยหมู่บ้านเก่าของเราเดี๋ยวเราไปที่หมู่บ้านใหม่กันเลย โอเคฮะเรามาแล้วกันที่เรียบร้อยนะที่หมู่บ้านใหม่เรามาเจอหมาพันธุ์ใหม่ด้วย สวัสดี สวัสดีน้อง น้องหมาน้อย น่ารักจังเลยอุ้ยอุ้ยกัดเรา เราไม่ได้ตีมันเลยเนี่ย ช่วยด้วยโดนหมากัดตายแล้วไปละไปละไปละไม่อยู่แล้ว เดี๋ยวก็โดนหมากัดตายอุ้ยตรงนี้มีเหมืองด้วย ทำไมเราไม่เจอหมู่บ้านตรงนี้ตั้งแต่แรกวะเนี่ย โอ้ my god ที่จริงอะโฟร์อัด คลิปนี้ EP นี้2ครั้งนะอันนี้ครั้งที่2นะครั้งแรกแบบ เสียงไม่ค่อยได้ยินอะก็เลยมาอัดใหม่ แต่ไม่รู้ว่าคลิปนี้จะดีไหมจะได้อัดใหม่อีกรอบหนึ่งก็ เราดูนะ <laughs> โอ้ยไม่อยากพูดเลย ก็สำหรับ EP นี้เดี๋ยวก็ขอเล่นเนาะแล้วก็ ถ้าจบคลิปนี้พวกก็จะไปตะเวนหาพื้นที่สร้างบ้านแล้วก็ จะไม่อัดต่อคือแบบ จะเล่นก็คือตอนที่เจอหมู่บ้านปุ๊บไม่ใช่เจอที่สร้างบ้านปุ๊บเดี๋ยวค่อย เล่นกันอีกทีเนาะตอนนี้เราก็เล่นจนกว่าแบบว่า ให้มันถึง12นาทีอะนั่นแหละ นี่ก็เป็น หมู่บ้านอีกแล้วซึ่งหมู่บ้านที่นี่แบบว่า น่าดูของมากเลย <laughs> มันน่าดูของอย่างนี้แหละ โอ้ยมีข้าว อันนี้เหมือนในคอมเลยอะเฮ้ยมีเด็กน้อยด้วย สวัสดีทำไมหน้าเด็กอะไรข้างหน้าแกอะไรขนาดนั้น เด็กนะเนี่ย สวัสดีครับจ้า เธอชื่ออะไรเหรอเนี่ย เธอแบบ สวยนะแต่ว่าหน้าตาเธอสวยนะเฮ้ยมาอีกหมู่บ้านหนึ่งทำไมคนในหมู่บ้านนี้สวยจังเลยเนี่ย นี่คนในหมู่บ้านนี้สวยมากบอกเลย เฮ้ย อะไรวะเนี่ยสวัสดีครับ คุณชื่ออะไรผมชื่อ เจสันชื่อเดวิดนะฮะโอเคครับ เรามาอยู่ตรงนี้ แล้วเรามาเจอไอ้กล่องเนี่ยแต่มันบั๊กอะไม่เข้าใจเหมือนกันว่าบั๊กแต่พออยากเก็บไอ้พวกอันนี้ไปมากเลยอะ คลิปยาวได้ไปใช่ปะ สามารถน่าจะตัดต่อลงได้ปะ ได้นะ ถ้าได้ก็จะตัดต่อลงนั่นแหละ คือมันจะบั๊กนิดนึงนะ ส่วนไม่ควรไม่ได้เล่นนานแล้วแบบ มันจะบั๊กอะโทรศัพท์มันจะเป็นอย่างนี้แหละ ต้องเข้าใจนะ เพราะว่า MINECRAFT มันก็บั๊กใช่ปะ ส่วนที่จริงอะโฟร์แบบ ไม่ได้เล่น MINECRAFT แบบนี้หรอก เดี๋ยวก่อน หิวอะไรเบอร์นั้นน่ะดูดิ หิวมากหิวกันแล้วก็กินช้าด้วยนะประเด็น ไม่ครับมันอัปเดตอะไรปะเนี่ยมันกินช้าจังเลยอะ มันแบบ ยังไงอะ มันบั๊กอะหรือมันบั๊กเห็นไหม มันบั๊กอะมันไม่ครับบั๊กอะ เหมือนในคอมเลยถ้าคนเล่นมันก็จะบั๊กแบบเนี้ย คือก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าบั๊กทำไมแต่ว่า แล้วแต่เถอะมันจะบั๊กก็บั๊ก <laughs> ขี้เกียจพูดอะคือแบบมันจะบั๊กทำไมแค่นั้นแหละ โอ้ยดูดิมันบั๊กอะ มันเกลียดนาย เจ้าฟาร์มบ้า ถ้ามันไปอยู่กับนายเนี่ย สวัสดีจ้าไม่เธอหน้าตาเป็นแบบนี้เองเหรอเธอเป็น คนดูแลรักษา ไอหมู่บ้านแห่งนี้ใช่ไหมเนี่ย เราเจอเธออีกแล้วเธอคนนี้ เป็นแฟนกับผมไหมครับ อุ้ยน่าจะเป็นราชินีในหมู่บ้านนี้หรือเปล่า เฮ้ย ความคิดแบบ ไปไกลอะ ไปไกลมาก ไปไกลมากโอ้ยใครทักมาเนี่ย อันจะโทรศัพท์ก็จะค้างเล็กน้อยนะถ้ามัน มีคนทักมานะ ใช่ใช่ใช่ โอ้ยตกใจหมดนึกว่าจะเลิกอัดอะ คือคนลืมแบบว่า ปิดแบบการแจ้งเตือนไว้ <laughs> ลืมอะลืมคือลืมอะ ลืมได้ไงโอ้ my god my god เลยอะลืมได้ไง โอ้มันคือแบบมันจะเด้งอย่างเนี้ย ก็เกลียดมาก โอ้ my god นี่คือ อันนี้คือแบบฟาร์มที่แบบ เอาปลูกไม่ได้ต้องใช้เมล็ดอย่างเดียวใช่ปะ แล้วก็ เดี๋ยว EP นี้ก็จะทำยาวกว่า EP แรกนิดนึงนะเพราะว่า EP แรกเราแบบ ทำคลิปสั้นนิดนึงเพราะพื้นที่โทรศัพท์ไม่มีเฮ้ย ชายคนนี้ เขาทำให้ฟาร์มขึ้นเขาโตนี่หว่า โอ้ดีจังเลย อาดิจ้ามีเด็กผู้หญิงด้วย ไม่นะเราจะเอาเด็กผู้ชายใช่ปะ ถ้าเรามองเป็นเด็กผู้หญิง สวัสดี มันพวกเธอเป็นอย่างนี้เฮ้ยเจอผู้หญิงด้วยผู้หญิงสาวสวย เฮ้ยผู้หญิงสาวสวยสวัสดีครับสนใจมาเป็นแฟนกับผมไหมครับเราเจอคนสวยแล้วทุกคน ทำไมเราไปเจอตั้งแต่แรก คือคนนี้แบบ เฮ้ยเป็นอะไรก็เป็นไปแล้วอะคือแบบ อู้ คนนี้ก็ สาย dark แบบ อู้สวย นี่แหละ หมู่บ้านหลังแบบหมู่บ้านแถวนี้ก็แบบ ผู้หญิงสวยมากสวยจริงๆนะ แค่ไม่อยากพูดแค่นั้นเอง แค่ไม่อยากพูด คือแบบสวยมาก เจอผู้หญิงคนใหม่แล้วเธอสวยกว่าเดิมอีกเนี่ย โอ้ยโทรศัพท์ค้างมันก็จะเป็นอย่างนี้แหละครับทุกคน เราได้แครอทได้ ไม่ได้มันอะไม่ได้มันฝรั่งอย่างเดียวอะ เราจะเอา มันมีมันฝรั่งปะ เดี๋ยวค่อยไปเก็บ โอเคขอสำรวจหาผู้หญิงที่แบบ ที่เราคิดว่าเขาสวยนะ อันนี้แล้วแต่คนจะคิดนะอันนี้ไม่สวยเลย ทำไมเธอไม่สวย แล้วถ้าคนนี้เป็นผู้ชาย ผู้หญิงเหรอผู้หญิงผมแบบ มัดด้านหลังอะ สวัสดีครับ คนแบบผิวทำไมผิวคุณเป็นอย่างนี้เนี่ย ให้ตายเถอะ โอ้ไม่ก้อนเขาอยู่แบบกันแบบนี้โอ้แล้วดูแต่ละคน สวัสดีครับโอ้ยคนนี้ก็คือแบบ เป็นสัตว์แบบเนี้ย แล้วถ้าคนนี้ล่ะ คนนี้เป็นผู้ชายแล้วถ้าคนเนี้ย โอ้ย ที่สนใจให้ผู้หญิงคนนี้มีเลือดคราบเลือดไม่นะคุณฆ่าคนตายหรือเปล่าเนี่ยโอ้ my god ครับ กำลังสงสัยอยู่ว่าผู้หญิงคนนี้ทำอะไร ไว้หรือเปล่าทำไมมีคราบเลือดอะไรแบบนี้งงมาก โอเคงงจริงๆนะแล้วก็ <laughs> เจอผู้หญิงแล้วคือผู้หญิงอันนี้ผู้หญิงใช่ไหมเป็นผู้หญิงเธอผมสั้น เธอเป็นผู้หญิงผมสั้นเหรอ โอ้ my god เธอก็สวยเหมือนกันนะเนี่ย สวยคนละแบบอะผู้หญิงในหมู่บ้านเนี่ย โอเคสำหรับ